ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยเชฟอิน มื้อนี้สิเป็นเชฟตุ๊ก แหม ยำผักลาวจ้ะ บัดนี้ของแม่ตุ๊กเนี่ย ยำโคตรผักเด้อ เบิ่งตะกร้าผักแม่เด้อ แม่สิแบ่งลวกเด้อจ้า น้ำกำลังเดือดพล่านเลยมื้อเจ้า การลวกผักนี่ก็เอาน้ำเดือดๆแบบนี้แหละจ้า ผักเฮาสิได้กรอบเนาะ เดี๋ยวแม่ใส่เกลือลงไปก่อน ลวกเด้อพี่น้อง ยำลวกนะคะ ไม่ใช่ต้ม ชุบ แช่ในน้ำเย็นเด้อจ้า เพื่อสีสันผักเฮาสิได้สดกรอบเนาะพี่น้อง ยำผักมื้อนี้เด้อจ้า ของแม่ตุ๊กนี่หลากหลายเด้อ หมู่เจ้าก็จะมีผักกาดขาวตำลึง แล้วก็เห็ดเข็มทอง เห็ดหูหนู แล้วก็จะมีผักก้านจองค่ะ หมู่เจ้า แล้วก็กวางตุ้งดอก ใส่ได้หลากหลายผักเด้อพี่น้อง แล้วเอาที่เฮามักกินก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ เนี่ย ผลเดี๋ยวแม่จะบีบน้ำออกเด้อค่ะ เวลาเฮายำจะบ่ได้เจิงเนาะหมู่เจ้า ตอนนี้แม่ตุ๊กขั่วงาไว้แล้วก็จะมาโขลกเด้อค่ะ โขลกงา นี่แม่ตุ๊กสิยีเอาสีเด้อก่อนเด้อค่ะ เพื่อให้เพิ่นหอม งาขั่วจะเป็นถั่วลิสงขั่ว แม่ตุ๊กขั่วเอาใหม่ๆสดๆเด้อจ้า โขลกให้ความหอมอีกแล้วพี่น้อง แม่สิใส่เครื่องยำลงไปเด้อจ้ะ ในนี้ก็สิมีกระเทียม หอมแดง พริก แล้วก็ขิงเด้อจ้า ทุกอย่างน่ะแม่เอาไปขั่วแล้วก็โขลก แต่ว่ายกเว้นขิงเด้อ เป็นขิงสดจ้ะ อ้าว ใส่ลงไปหมู่เจ้า แม่จะยังบ่ใส่หมดเด้อจ้า ก็เพื่อเผ็ดเนาะ ผงชูรสเด้อจ้า ไผบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อหมู่เจ้า ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าจ้า ไม่มีลิมิตบอกเด้อค่ะ ชิมไปเฮ็ดไปเนาะพี่น้อง แล้วก็จะเป็นผักชีลาวจ้า หอมผักชีด้วยเด้อจ้า นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาจ้า ใส่จักหน่อยก่อน คั่วโขลกให้หอม อันนี้จะเป็นถั่วลิสงคั่วแล้วก็โขลกจ้า ขยำนะคะ ขยำทุกอย่าง คนลาวนี่ก็สรรหาแต่ไอ้เมนูมาให้ พร้อมเสิร์ฟจ้ะ มาเด้อจ้า ยำแล้วก็มากินตัวบัด มากินซอยแม่ตุ๊กแหน่เด้อ เบิ่งจั่งใดสิกินหมดหมู่เจ้า แซ่บคัก เรื่องรสชาตินั่น เฮาแต่งเอาเด้อค่ะ เฮามักเผ็ด มักหวาน มักจั่งใดแล้วแต่คน แต่ว่ายำผักมันก็คือส่วนผสมก็คือกันหมด ความอร่อยก็คือกันหมดเนาะจ้ะ แซ่บจั่งซี้ต้องเอามือ อ่อนๆ กินยำผัก ซุปผัก ต้องกินแบบนี้ค่ะ ถ้าผู้ใด เห็นในฟีดเรายังบ่ทันได้ลองย่านบ่แซ่บบ่เคยกินเบิ่งคลิปแม่ตุ๊กแล้วข่อยย่านข่อยว่าหมู่เจ้านี่สิไปตลาดยังไวเลยค่ะแซ่บพี่น้องแม่ตุ๊กบอกให้พ่อจะพ่อเพิ่นเอาขึ้นฟีดนั่นแหมบัดนี้ ผักนะเอาตามใจชอบหมู่เจ้าเด้อจ้า เฮามากันได้ใส่ลงไปโหลดหมู่เจ้าเครื่องยำก็คือจังในคลิปล่ะจ้าแม่ตุ๊กก็กินให้เบิ่งแล้วเนาะแซ่บคักจ้ะนัวพอดีเลยไปก่อนเด้อจ้าเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อมีคนคอมเมนต์มาขอแม่ว่าอยากได้ซุปผักว่าซั่นอันนี้ก็ซุปแล้วจ้ากินแล้วบ๊ายบาย